ฮัลโหลเพื่อนๆสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่กับ Channel น่าเจค่ะ แล้ววันนี้นะคะจีได้ทิ้งเบาะแสไว้ใน ไอ จี นะคะ นี่นี่เบาะแสที่จีทิ้งไว้ใน ไอ จี ให้ทุกคนเดานะคะว่าจีได้อะไรมานะคะ เรามาอ่านเม้นต์กันนะคะ มีคนบอกว่า Sony หนึ่งห้าหนึ่งพันห้าร้อยอือหือเราจะมีตังค์ซื้อไหมนะซื้อนี่ เอ ห้าร้อยเลนส์ใหม่หรือเปล่า โอ้โห ถ้าพี่ได้เลนส์ใหม่นี่พี่คงต้องไม่อยู่บนโลกแล้วพี่คงจะแบบบ้านรวยมาก คือพี่จะบอกนะว่า เอิมเลนส์อะมันแพงกว่ากล้องอีกหลายเท่า เรื่องจริงนะ เลนส์ใหม่ไม่ก็กล้องใหม่ <laughs> น้องรู้แล้วล่ะค่ะ ใช่แล้วค่ะ มันคือนั่นแหละ เลนส์ใหม่กล้องอะไร บางคนก็รู้เป็นกล้องนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่อยากให้รีวิว <laughs> ฮ่าอ้าวทุกคนใช่เราจะมารีวิวให้นะคะ ฮ่าทุกคนคะเบาะแสอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่คือเอ่อสิ่งหนึ่งนะคะ นี่ นี่คือคำตอบ นั่นคือคำใบ้นะคะ คือกล้องนะคะ แล้วก็เออนั่นกล้อง นั่นคือคำใบ้นะคะ นั่นแหละ ใครที่คิดได้ก็นั่นแหละนะคะ ใครคิดเหมือนจีนะคะ หรือว่าใครอย่างนั้นก็ฉลาดมากนะคะ แต่ว่าที่ใครที่คิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจีมีโอกาสไปซื้อกล้องใหม่ ประมาณสักสองสี่ปีอีกประมาณ หลาย ๆ ปีนะคะ ประมาณอีกสิบปีนะคะ ถ้าจีได้ซื้อกล้องใหม่นะคะ จีก็อัดลงนะคะ แล้วถ้ามีคำใดที่จีลงรูปกล้องไว้เหมือนที่จีทำไว้ในครั้งนี้นะคะ ก็ นั่นแหละแล้วว่าจีซื้อกล้องใหม่นะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะ นั่นก็คือคำใบ้นะคะ ที่จีได้บอกไปนะคะ ก็คือกล้องแล้วก็ถุง World Camera ใช่ไหมนั่นก็คือคำใบ้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าใครที่แบบไม่กดติดตาม ไอ จี นะคะ ก็ไม่รู้ว่าคุณไปอยู่ไหนกันมานะคะ ก็ <laughs> ติดตามสิคะ ติดตามสิคะ ใช่ค่ะ ติดตามนะคะ ว่าสิ่งสำคัญนะคะ ใครที่ไม่ได้ติดตาม Channel Vlog ของจีนะคะ คุณคะ ไปอยู่ไหนมาคะ ควรจะติดตามนานแล้วนะคะค่ะนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ Vlog นะคะ คือ มันจะบอกทุกอย่างนะคะ และจีก็จะเป็น vlogger soon แล้วนะคะ ลิงก์สำหรับ Channel Vlog Gina Vlog นะคะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าจีลงคลิปไปนะคะ เอิ่มก็เอิ่มถ้าคุณไม่ติดตามนะคะ ก็ไม่รู้คุณไปอยู่แถวไหนมานะคะล้อเล่นนะคะล้อเล่น นี่นะคะคือถุง World Camera นะคะ นี่ก็ไปติดตามเอิ่มเอิ่ม Facebook YouTube แล้วก็ ไอ จี ของ World Camera กันได้นะคะ คือจะบอกว่า World Camera นะคะ เป็นเอิ่ม ที่มหัศจรรย์ที่จีจะบอกว่าจีไปร้าน World Camera คือแบบไปบ่อยมากนะคะ ไปที่เซ็นทรัล ชลบุรีเนี่ย คือไปบ่อยมากแต่ไปแบบประมาณสิบสี่ครั้งอันนี้คือครั้งที่สี่ประมาณสามครั้งที่ผ่านมาที่ไปอ่ะก็แบบเข้าไปถามว่าเออพี่หนูอยากได้กล้องอ่ะพี่แนะนำกล้องให้หนูหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนแรกจีก็เล็งกล้องที่จีจะมารีวิวให้กันแล้วนะคะ ก็เล็งไว้นานแล้วเพราะว่าจีอยากได้กล้องนั้นมากนะคะ แล้วก็ นั่นแหละจีก็มาถามพี่ที่ร้านเขาว่าเออพี่คิดว่ากล้องนี้ดีไหมเออข้างในมันมีอุปสงค์อะไรบ้างเออก็ไปถามพี่เขาประมาณนี้นะคะ คือถ้าคนอยากไปแบบอยากซื้อกล้องเนี่ยก็แนะนำว่าไปเออ จับจับดูก่อนนะคะว่าเออเออกล้องนี้มัน จับจับนี่ไม่ใช่เป็นจับอย่างนี้นะคะคือแบบไปแบบลองดูว่าเออหนักไหม เลนส์ซูมเป็นยังไงเออก็อย่างนี้นะคะพี่เขาก็จะมีแบบตัวเออสำรองให้แบบลองเล่นดูหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้แต่ที่จีไปเขาก็จะแกะกล่องมาให้จีดูว่าเออกล้องมันหนักประมาณนี้นะมันเออเลนส์มันจะยาวประมาณนี้นะ เออความซูมมันประมาณนี้เขาก็จะบอกว่าข้อดีมีอะไรบ้างเอออะไรบ้างอะไรประมาณนี้คือแบบเออนั่นแหละก็เราไปล้างกล้องนะคะก็ไม่ต้องกะไม่ต้องไปอายใครนะคะเพราะว่าจีเชื่อว่าร้านร้านกล้องทุกร้านนะคะเขาแนะนำเขาแบบจะแบบยินดีที่จะแนะนำเราว่าควรซื้อกล้องไหนดีนะคะก็ทางที่ดีคือเราเข้าไปแล้วก็ไปนั่งคุยพูดคุยอย่างนี้ก่อนก็น่าจะดีนะคะเพราะว่าที่ว่ามัน เราไม่ต้องไปกลัวหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเอออย่างเงี้ยถ้าเราซื้อแบบนี้มันจะดีไหมหรือว่าเราไปซื้อแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ทางร้านเขาก็จะแนะนำเราเองนะคะเขาจะบอกว่ากล้องนี้เหมาะสำหรับถ่ายคลิปนะกล้องนี้เหมาะสำหรับถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ก็จะบอกนะคะก็ลองลองไปจับดูกันได้นะคะไม่ต้องไปกลัวว่าเออกลัวพี่เขาว่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะคะแล้วถ้าเราอยากเป็นแบบคนเล่นกล้องอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบไปรู้จักกับคนเล่นกล้องอีกคนนึงพูดเยอะแล้วนะคะก็อย่างที่จีบอกนะคะจีซื้อที่ร้าน World Camera นะคะก็เราจะมาให้ดู ใบเสร็จนะคะนี่คือใบเสร็จ นะคะทุกคนอ่านนะคะว่าจีซื้ออะไรมานะคะ นั่นแหละจีซื้ออันนี้แหละที่จีอยากได้มานานมากนะคะคือพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะท่า อ้าวได้ได้ Canon อี โอ เอส แปดสิบ ดี นะคะล่ะเดี๋ยวจีจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์หรือว่าเรื่องทำไมถึงจีซื้อกล้องนี้มานะคะเออจีอยากได้กล้องตัวใหญ่มานานแล้วนะคะแล้วก็ จริงๆอ่ะก่อนที่จีจะซื้อเจ้า เอ็ม สิบ เนี่ยจีอยากได้กล้องตัวพ่อจีอยากให้จีเล่นกล้องใหญ่นะคะแต่ว่าจีกลัวว่าเออจีกลัวทำกล้องมันพังนะคะก็เลยไม่กล้าซื้อนะคะก็เลยลองมาหัดเล่นกล้องเล็กก่อนแล้วก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยลองศึกษามานะคะว่าแปดสิบมันมีรุ่นอะไรจะออกมาใหม่ก็คือรุ่น แปดสิบ ดี นี่เองที่อาจจะเก่าแล้วเพราะมันมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะคะก็เห็นพอดีก็พี่ยาเขาซื้อพอดีไงตอนที่จีอยากได้ใช่ไหมพี่ยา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 เออที่ขายสลามอ่ะเออนั่นแหละเออพี่เขาก็ลงเรื่องกันเขาได้กล้องมาเอ้ยคือแบบอุ้ยเราอยากได้จังเลยเราก็เออนั่นแหละก็เห็นพี่เขารีวิวก็เลยเอ้ยอยากได้ประมาณนี้โอเคก็จบเรื่องไปแล้วพอผ่านอีกไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือไม่กี่วันที่ผ่านมาที่ฟิล์มกับฟิลเขาไป Happy Channel อ่ะเออได้เขาไปเออร้านกล้องอะไรเงี้ยเออเห็นแล้วอยากได้เออแต่ว่าจริงๆแล้วกล้องนี้จีออนพ่อมาประมาณสองเดือนนะคะสองเดือนกว่าๆที่จะอยากได้กล้องนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องพร้อมพร้อมกันนะคะนี่นะคะจีซื้อเลนส์ที่เป็นเอ่อสิบแปดถึงห้าสิบห้านะคะอันนี้ พอจริงๆดูไปก็ไม่รู้เรื่องนะคะโอเคค่ะก็มาเปิดพร้อมกันนะคะไม่พร้อมแล้วจีเปิดก่อนละ ชวบ อ่ะค่ะค่ะเราก็มีอีกแล้วค่ะอีหนังสือนี้ที่จีไม่เคยอ่านนะคะก็ทุกคนจะดูนะคะในหลังจากที่จีเคยลงคลิป ไอที่เปิดกล่องแบบนี้นะคะจีก็ไม่ได้อ่านนะคะ เปิดออกมาเฟี้ยว กล้องหายนะคะกล้องหาย เอิมกล้องเอาออกมาแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดูนี่คือที่มันมากับเลนส์นะคะ อันนี้คือแบตเตอรี่ charger นะคะนี่ก็คือที่ชาร์จแบตของมันนะคะนี่ก็คือซองแบตเตอรี่คือซอง charger ที่มันมากับนี่ อ๋อไม่ออก ชนะเออก็มีถุงเปล่านะคะแล้วก็ ข้างในก็หมดแล้วถุงนี้น่าใส่กล้องมาแล้วแหละจีก็น่าจะพูดถูกแล้วของที่อยู่ในกล่องก็หมดแล้วนะคะแล้วก็มันก็จะมากับใบประกันนะคะนี่นะคะใบประกันของมัน ประมาณนี้เนาะ สิ่งที่ร้านเขาจะแถมมานะคะก็คือกระเป๋านะคะนี่เป็นกระเป๋าที่แบบ จีว่าจีก็โอเคนะจีชอบสีเทาอยู่แหละพอดีนะคะก็เออเข้ากับจีดีแต่ว่าอีสีแดงนี่ไม่โอเคนะคะสีแดงนี่มันไม่โอเคนะคะก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ แล้วก็เขาแถมมาเอออีกนะคะก็คือที่ไว้อันนี้นะคะเป็นที่เช็ดเลนส์นะคะที่เขาแถมมาให้นะคะก็ดีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจีค่อยแกะทีหลังนะคะเออเพราะว่าตอนนี้ Canon อี โอ เอส นี่มันฝุ่นเกลอะมากเลยนะคะ แล้วก็แถม Memory Card มาให้อีกอันนึงค่ะคือตอนนี้ Memory Card จีเต็มบ้านแล้วแล้วจีก็ซื้ออันนี้มานะคะเป็น Pro Digital นะคะนี้ราคา เจ็ดร้อยเอ่อห้าสิบนะคะพี่เขาบอกว่าอันนี้ไว้กันฝุ่นอะไรประมาณนี้เนาะก็ มันคืออะไรวะ มันคือฟิลเตอร์นะคะฟิลเตอร์เออ โอเค เกือบลืมค่ะนี่นะคะก็คือโฉมหน้ากล้องของเรานะคะนี่คือสายคล้องคอนะคะ เราได้แล้วนี่ก็คือ เปิดเลนส์มาปุ๊บทาดา อย่างนี้นะคะดีตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็เปิดเปิดตรงนี้นะคะเปิดไปฝั่งไหนวะโอ้ดันไปข้างใน อย่างนี้นะคะมือใหม่มือใหม่ อันนี้เปิดออกมานะคะกล้องก็ซูมนะคะซูมอย่างนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องไปเปิดปิดเหมือน E เอ็ม สิบ นี่นะคะ E สิบ มันต้องหมุนแล้วก็ล็อกอีกอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มองเข้าไปในรูนะคะหรือว่าจะมองตรงนี้ก็ได้นะคะกดตรงนี้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ให้นะคะโอ้โหนี่ไกลไปปะ เอออย่างนี้ดีกว่า ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือเราก็กดแฟลชนะคะ นี่แฟลชก็เดินมานะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ก็ปิดแฟลชไปนะคะก็เหมือน E E เอ็ม สิบ ของเรานะแต่ว่าของ เอ็ม สิบ เราเป็น built-in flash เนี่ยเออประมาณนี้แหละอันนี้เป็นเลนส์สิบแปดถึงห้าสิบห้านะคะก็น่าจะเหมือนของพี่ยะนะก็ดีใจนะคะที่เราอัปเกรดขึ้นมาเราอัปเกรดมาแล้วนะคะ จีขอหวังว่าคลิปนี้จะให้ทุกคน รักจีนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วย Adios amigo.